สวัสดีครับ พบกับแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับครูเต้นะครับ กับผม KruTayval Phupanthong นะครับ วันนี้ได้ ไอเดียคลิปจากพี่แดงอภิวัฒน์ใหม่แล้วครับ ในการที่จะใช้ Canva นะสร้างเว็บแอป แล้วก็บันทึกข้อมูลพร้อมกับ เอาไฟล์รูปภาพสามารถอัปโหลดไฟล์รูปภาพเข้าไปได้ด้วย นะครับ ก่อนอื่นนะครับ เดี๋ยวเราจะไปสร้างโฟลเดอร์สำหรับที่จะจัดเก็บไฟล์แล้วก็รูปภาพก่อนเพื่อเอามาใส่ใน prompt คำสั่งเรานะครับ ไปที่ คำว่าใหม่สร้างโฟลเดอร์ก่อนนะครับ โฟลเดอร์นี้ผมจะตั้งชื่อว่า บันทึกข้อมูล และภาพก็แล้วกัน ให้มันบันทึก2อย่างนะครับ จากนั้นนะครับ เมื่อได้โฟลเดอร์แล้วนะครับ ก็เดี๋ยวมาคลิกเข้าไป ในตัวนี้เราก็จะไปสร้างนะครับ ไฟล์ชีต Google Sheet นะครับสำหรับที่จะ เอามาใส่ ไว้ใน prompt คำสั่งนะครับ ซึ่งถ้าเราดูที่คำสั่งเนี่ยมันจะมีอยู่3ส่วนนะครับ 1 ก็คือ Apps Script ที่เราจะต้องเอามาใส่ 2 ก็คือ Sheet ID และก็ 3 ก็คือ Folder ID ที่จะจัดเก็บข้อมูลรูปภาพนะครับ ฉะนั้นนะครับแรกเลย เอา Sheet ID ก่อนนะครับ Sheet ID ก็จะอยู่ส่วนบนตรงนี้นะครับ นี่ตั้งแต่เลข 1 ตัวเนี้ยนะครับมาจนถึงก่อน slash ตัวนี้ ก็จะคัดลอกไปนะครับ เอาไปใส่ใน Sheet ID นะครับ แล้วก็จะตั้งชื่อชีตนี้ก่อนแล้วกันนะครับ ผมจะบอกว่าข้อมูลและภาพก็แล้วกัน จากนั้นไปที่ส่วนขยายนะครับ ไป Apps Script นะครับ อันนี้เพื่อ deploy เอาลิงก์ของ Apps Script ตัวนี้ไปใส่นะครับ เดี๋ยวให้สร้างแป๊บหนึ่งนะครับ เมื่อได้มาก็ตั้งชื่อนะครับ ผมตั้งชื่อว่าข้อมูลและภาพ เปลี่ยนชื่อนะครับ ยังไม่ต้องทำอะไรนะครับ มาด้านขวาเลย ทำให้ใช้งานได้ เมนูที่2จัดการการทำให้ใช้งานได้ นะครับ แล้วก็สร้างการทำให้ใช้งานได้ ไปเลือกประเภทนะครับ เป็นเว็บแอป แล้วก็ผู้มีสิทธิ์ให้ทุกคนได้ใช้งานกันได้ การทำให้ใช้งานได้ตรงนี้นะครับ จากนั้นก็คัดลอก URL ตัวนี้ครับ คัดลอก ก็เสร็จสิ้นไปได้เลยนะครับ คัดลอกตัวนี้ก็จะไปใส่ในข้อที่ 6 นะครับสคริปต์ตัวนี้ ปึ๊บนี่นะครับ ได้ 2 แล้วต่อไปโฟลเดอร์รูปภาพนะครับ ตัวโฟลเดอร์รูปภาพนะครับ เราจะให้มันเก็บอยู่ในที่เดียวกันเลยก็ได้ แต่ว่าถ้าจะใช้งานจริงแนะนำว่าเราควรจะมีโฟลเดอร์แยกเพื่อที่จะได้เก็บข้อมูลรูปภาพต่างหากไม่งั้นข้อมูลมันก็จะเต็มตรงนี้อยู่นะครับ ก็ไปผมจะคลิกขวาสร้างโฟลเดอร์ใหม่นะครับ ตั้งชื่อว่า pic ก็แล้วกันตัวนี้นะครับ แล้วก็สร้างเนาะ แล้วก็ดับเบิลคลิกเข้าไปที่ pic ตัวนี้นะครับ แล้วก็คัดลอก ID ตัวนี้ครับ เอามาวางนะครับที่โฟลเดอร์ ID ตัวนี้ครับ เมื่อได้ครบแล้วนะครับ เราก็สั่งให้โค้ดนี้ รันโปรแกรมให้เราเลยนะครับ ให้ Canva จัดการรันโปรแกรมให้เราได้เลย โอเคครับ เดี๋ยวเรารอสักครู่นะครับ ตอนนี้ก็กำลังรันโปรแกรมอยู่ อาจจะใช้เวลานานสักหน่อยนะครับ ตอนนี้ได้แล้วนะครับ หน้าจอ กรอกข้อมูลนะครับ เดี๋ยว เขาก็จะมีโค้ดที่เราต้องคัดลอกไปวางใน Apps Script นะครับนี่ตัวนี้นะครับ เราก็จะเริ่มคัดลอกแต่ฟังก์ชัน do post ตัวนี้มานะครับ มาจนถึงปีกกาปิดตัวนี้นะครับ ก็คัดลอก แล้วก็เอา มาวางนะครับ วางแล้วทีนี้ก็จะตรวจสอบนะครับ นี่โอเค sheet ID folder อะไรอันนี้มาหมดแล้ว นะครับ แล้วก็ เดี๋ยวตรวจสอบโอเค โอเค นะครับ app sheet get active sheet โอเค ไม่ต้องใส่ตรงนั้นนะครับ ก็บันทึก Apps Script โครงการนี้นะครับ จากนั้นก็ไปจัดการทำให้ใช้งานได้อีกครั้งหนึ่ง นะครับ ไปที่รูปดินสอแก้ไขมุมบนขวานะครับ เพื่อไปแก้ไขเวอร์ชันเป็นเวอร์ชันใหม่ แล้วก็การทำให้ใช้งานได้ ตัวนี้ แล้วก็ให้สิทธิ์เข้าถึงของ webapp ตัวนี้นะครับ เลือกอีเมลของเรา แล้วก็ เลื่อนข้างล่างนะครับ ตัวนี้ก็จะบอกว่าให้ทำอะไรได้บ้างนะครับ ก็เอาไปเลย จากนั้นก็ เสร็จสิ้นครับ เสร็จสิ้นแล้วเรามาทดลองที่ Canva นะครับ เลือกรูปเลยก่อนก็ได้ไหมเลือกรูปเลยได้ไหม เลือกรูปก่อนเลย นะครับ ผมจะเลือกรูปภาพ รูปไป เป็นรูปที่ทำจาก AI นี้แล้วกันตรงนี้แล้วกันนะครับ แล้วก็ชื่อ ตัวเองเลยดูซิเป็นไง พานทอง เลือกชั้นเรียนนี่ชั้นให้เลือกด้วย ม.4 ม.4 เลขที่1ได้ไหม4ให้เลือกเอาด้วย1โอเคงั้นก็บันทึกข้อมูล นะครับ กรอกเสร็จบันทึกข้อมูลเรามีไฟล์ข้อมูล4ข้อมูลแล้วก็ รูปภาพ1ช่องนะครับ บันทึกเรียบร้อยนะครับไปดูที่ชีตของเราครับ นี่ข้อมูลมาครบแล้วก็ตัวนี้ครับเป็นลิงก์ ซึ่งเราอาจจะไปใส่หัวของแถวคอลัมน์ก็ได้นะแทรกหนึ่งบนเนาะ เวลา นี้ชื่อ นามสกุลนะครับใส่ก็ได้ชั้น เลขที่ รูปภาพ โอเค นะครับเนี่ยก็ได้เดี๋ยวไปดูนะครับว่ารูปภาพเราจะเก็บไหนอยู่ในโฟลเดอร์ pic ตัวนี้นะครับซึ่งก็จะถูกจัดเก็บแยกเนาะเหมือนเวลาเรากรอก Google Form นะครับโอเคนะครับก็ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอบคุณพี่แดงอภิวัฒน์นะครับที่ให้ความรู้มาขยายผลต่อนะครับ เดี๋ยวได้เจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ